ใช้ AI ช่วยออกแบบคาแรคเตอร์ตัวการ์ตูนรูปสัตว์ แบบนี้ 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 ทำอย่างไร คลิปนี้ผมจะบอกให้ครับ กับ Prompt พร้อมใช้
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกคน พบกับ AI Super User กันอีกแล้วนะครับ กับเทคนิคดีๆ ความรู้เด็ดๆ ของการใช้ AI มาเรียนรู้วิธีการใช้ AI เป็นเครื่องมือในการช่วยทำงานต่างๆ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอีกหลายสิบเท่า
คนที่จะแย่งงานเราไปไม่ใช่ AI แต่เป็นคนที่ใช้ AI เป็นต่างหาก มาเริ่มเรียนรู้วิธีการใช้งาน AI กันเลย
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ตัวการ์ตูนรูปสัตว์ในเกมหรือในอนิเมชันที่มีลักษณะเหมือนคน พูด เดิน ได้เหมือนคน เราเรียกว่า anthropomorphic ใช้คำสั่ง prompt ใน Midjourney ว่า /imagine prompt animal crossing of anthropomorphic หลังจากนั้นใส่ชื่อสัตว์ เช่น alligator หรือจระเข้ as กำหนดอาชีพ เช่น warrior หรือนักรบ หลังจากนั้นกำหนดท่าทาง เช่น full body ให้แสดงภาพแบบเต็มตัว standing on two legs ให้ยืนสองขา เพราะสัตว์ส่วนใหญ่มีสี่ขา AI ก็จะสร้างภาพออกมาแบบยืนสี่ขา ซึ่งไม่ใช่แบบที่เราต้องการ หลังจากนั้นกำหนดสไตล์ของภาพเป็น 3D character cartoon ต่อมาจะเป็นออปชันเพิ่มเติม slight aliasing บอกมันว่าเอาแค่คล้ายๆนะ กำหนดความละเอียดกราฟิกสูงๆ Ultra HD 4K กำหนดให้ใช้ Midjourney เวอร์ชัน4 ในการทำงาน Q คือ Quality ปกติจะเป็น 1 แต่เรากำหนดให้เป็น 2 เลย คำสั่งห้าม No 4 leg คือห้ามให้มีสี่ขา โอเคมาลองดูกัน เยี่ยมเลย ผมเลือก Upscale ที่ภาพแรก ต่อไปลองใช้คำว่า Donkey as Doctor โอเคมาลองดูกัน ลา ยังเดินสี่ขาอยู่เลย ไม่ชอบ กดปุ่ม Rerolling สั่งให้ทำงานใหม่อีกครั้ง รูปที่ 4 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 4 ต่อไปลองใช้คำว่า Dragon as Fireman โอเคมาลองดูกัน รูปที่ 3 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 3 ต่อไปลองใช้คำว่า Duck as Policeman โอเคมาลองดูกัน รูปที่ 2 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 2 ต่อไปลองใช้คำว่า Kangaroo as Poisoner โอเคมาลองดูกัน รูปที่ 4 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 4 ต่อไปลองใช้คำว่า Kitty as Killer โอเคมาลองดูกัน รูปที่ 3 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 3 ต่อไปลองใช้คำว่า Panda as Boxer โอเคมาลองดูกัน รูปที่ 2 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 2 ต่อไปลองใช้คำว่า Penguin as Astronaut โอเคมาลองดูกัน รูปที่ 3 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 3 ต่อไปลองใช้คำว่า Sloth as Athlete โอเคมาลองดูกัน รูปที่ 1 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 1 ต่อไปลองใช้คำว่า Tiger as Ninja โอเคมาลองดูกัน รูปที่ 4 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 4 ต่อไปลองใช้คำว่า Wolf as Monk โอเคมาลองดูกัน รูปที่ 1 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 1 ต่อไปลองใช้คำว่า Zebra as Samurai โอเคมาลองดูกัน รูปที่ 2 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 2 ต่อไปลองใช้คำว่า Sheep as Detective โอเคมาลองดูกัน รูปที่ 4 ใช้ได้ เลือก Upscale รูปที่ 4 เป็นยังไงบ้างครับ ลองเอาไปฝึกทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลย ใครมีความคิดเห็นอย่างไร กระหน่ำคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ